สวัสดีคนดูสุดแล้วก็แทรกลิ้น สวัสดีครับคนดู เพราะว่าตอนนี้เราจะมาจำลองเลี้ยงเด็กกันนะครับ
ใครก็ได้เลี้ยงผมทีฮะ
เสียงเด็กแถวนั้นกำลังเลี้ยงอยู่นะฮะ ผมต้องพาภูมิไปนะฮะ เพราะภูมิเป็นเด็กทารกครับ
เอ๊ะ เอาผมไปว่ายน้ำทีฮะ
ได้เลยลูก
เอ๊ะ เว้ ผมต้องการนมฮะผมหิวนมฮะ
เราต้องป้อนก่อนนะฮะ ไม่งั้น ไม่งั้นเด็กมันจะร้องไห้แล้วมันจะทำไม่เป็นครับ ว่าแต่ลูกใครมันเออวะ
เลี้ยงผมหน่อยนะฮะ
อ้าย เด็กน่ารักมากเลย เหมือนฉันแต่ก่อนเลย ครับคนดูตอนเด็กๆผม ผมเป็นคนที่ อ้วน
หิว ผมหิวฮะ
นะ ไอเด็กมันพูดอีกแล้ว ว่าแต่เด็กวัยนี้มันพูดได้ด้วยเหรอวะ
ได้ดิเกิด
เออกดเลยก่อน ถ้าไม่กด ถ้าไม่เกิดมันจะอ้วกใช่ไหม
ใช่
ฉันอยากที่ไหนอ้วก <laughs> นายดูเวลาหน่อยว่า อย่างต่อไปนายต้องทำอะไรเนี่ย ไปว่ายน้ำหน่อย
มีเฮผมว่ายน้ำไม่เป็นฮะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นฮะคุณผมผมจมน้ำฮะ เย่จมน้ำ
อ่าอ่าเดี๋ยวตรวจสอบเลย โอ้ยนอ เดี๋ยว
เว้ นี่ฮิ
โอ้ยต้องเล่นกับเด็กนี่มันช่างยากลำบากซะเหลือเกิน ซึ่งผมก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกันครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะแต่งขึ้นมาเองสมมติว่าเป็นเรื่องจริงแล้วกัน เนี่ย อีโซเก อ๋อ
นาย
ก็ดีก็ได้ก็ดี
ครบสิบนาทีแล้วนะ
ทุกสิบนาทีนายจะเปลี่ยนร่างเหรอ
ใช่
โอเค นายเปลี่ยนร่างเลย
โอเค หายตัว
นายออกเกมเหรอ
ใช่
นายออกเกมทำเพื่อ ในเมื่อปุ่มเกิดใหม่มันก็มี
ฉันลื ม
อะไรของนายเนี่ย ฉันอุตส่าห์เปลี่ยนตัวเองเป็นเกย์ เอานาย นายทำไม
เกือบ
ทำไมนายไม่เป็นเด็กทารกก่อน โอ้ยนอบ หัวจะปวด อูไง อูไง เองู
นายใช้ไซส์อะไรอะ บิ๊กเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ๆงั้นขอซื้อบ้านก่อนนะ
โอเค มีอะไร
ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นบ้านอะไรนะ มันดูไม่ค่อยปกติเท่าไหร่อ่ะเพื่อน นายมาดูบ้านนั้นดิ เออโคตรไม่ปกติเลย
น้ำน้ำแข็งเหรอ เหมือนฉันเลย
ใช่คนดูครับตอนนี้ผมมีบ้าน
ใครก็ได้ มารับผมทีฮะ
เหมือนภูมิ
ผมต้องการเด็กผมต้องการคนเลี้ยงฮะ
เหมือนว่าจะมีคนเรียกนะฮะ ผมขอขี่มอไซค์ไปรับก่อนนะ มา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 
เว้ยมีคนลักพาตัว คนลักพาตัวผมเนี่ย
เฮ้ย เด็กใครมันจะไปลักพาตัวเด็กวะ เด็กที่ไหนมันจะไปลักพาตัวเด็ก
เว้ย
อืม นี่
Happy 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 นิ่ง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Happy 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 happy
แต่ว่าฉันลืมไปอย่างหนึ่งอ่ะ ขอแป๊บนึงนะ แป๊บนึง นายอย่าด่าฉัน
Happy happy happy
ฉันควรเปลี่ยนชุดดีไหม ผมควรเปลี่ยนชุดดีไหมคะคนดู ฉันควรเปลี่ยนชุดดีไหมภูมิ
เอิมดีอยู่นะ
เหมือนใคร เหมือนฉันวัยเด็กว่ะ ฉันคือผู้ใหญ่นะ ใช่ เอาชุดฉันกลับมาเดี๋ยวนี้ ไอ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก สอบดู
นาย ฉันหามันไม่เจออีกแล้วอะ
หาอะไรอ่ะ
เสื้อตอนเด็กของนาย
โอ้ยเนาะ หามันไม่เจอ มันอยู่ที่โซนนี่ แล้วมัน แล้วนายก็ แล้วนายก็กดตรงนี้ นายก็เจอแล้ว
อ๋อฉันลืม
แล้วว่าแต่ นายใส่ไหม เด็กร้องไห้เหรอ
ไม่ไม่
มันจะหิวนมนะ
ผมหิวนม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถ้าฉันโตเต็มวัยเหมือนนายแล้ว
เอา
แหว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนอ บัก
กินเบะ
เอ้ย ขี่ขึ้นมาดิ ขี่ขึ้นมาดิ
แหว แหวหัวเขาเพดัง ผมดีฮะจะให้ผมกินน้ำปลาเหรอครับ No.
No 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 no
No.
นายวาร์ปกลับไปเลย นายวาร์ปกลับไปเลย แล้วนายก็ไปบ้านฉัน
เนี่ยละบัน
ใช่บ้านฉันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ดูครับ ใครมาร้องหน้าบ้านเดี๋ยวนี้วะ มามามาลูก หนักมาก
หิวนมนะฮะ ผมหิวนมฮะ ช่วยผมด้วย
อย่าพ่น ไอเด็กนี่ ถ้าแกเป็นอย่างนี้ ถ้าแกพ่นนมให้ฉันอีกรอบ แกก็จะไม่อยู่กับ
ปุยปุยปุย
เจ้าอย่างนี้ใช่ไหม จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ชอบถุยดีนะใช่ไหม มากูทิ้งมัน
ผมต้องการอาบน้ำ
จะพ่นจะพ่นนมอีกไหม
ครับ
จะพ่นนมอีกใช่ไหม
ครับ
โอเคงั้นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ สรุป ให้ให้ตอบอีกที ถ้าถ้าบอกว่า
ไม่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 ปวดละไม่ปวดละ อืมตัวไปอาบน้ำหน่อย
โอ้ยนอ เลี้ยงเด็กนี่มันยากจริงๆเลย
อืม
เลี้ยง
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
นายนายเปลี่ยนหน้าตาก่อนดิ
ชี้ขึ้นเอออยู่ไหนโอเค
ฉันต้องทิ้งนายก่อน
จึ๊บ
นายหน้าเหมือนฉันตอนเด็กๆเลยเราสามารถเลี้ยงกันได้ไหม อยู่สองคน ไม่ดิต้องมีพี่เลี้ยงหนึ่งคน
เนี่ยเนี่ยเกิดขึ้น
อยากเล่นนะขอเล่นนะ ขอเล่นนะ เอากดผิด
ฮัลโหลครับ
อัลฟาก้าเหรอ
เอาปากกา
ผมย้ายมาลำปางนานนะครับ
อ๋อ ของขาด
ผมมีความสุขมากเลยฮะ
เอ้ย แต่เป็นเด็กมันก็น่ารักเนาะ แต่ว่าต้องใส่จุกนมก่อนนะ โอ้ยหนอ ผ้านี่มันก็รวมเหลือเกินถอดออกเลย โอ้ อะไรวะ ไปอุ้มเด็ก เออ เอาปะให้ฉันอุ้มเด็กเดี๋ยวนี้ มา
นี่ไง นี่ไง
อืม ฮันเย
นี่ไง
นี่
นี่ไง นี่ไง
ได้
นี่ไง
เจ้าจงกลายเป็นกบ
นี่ไง
นายเป็นไรนะ
ไม่สงสารคนภาคเลยเนาะ
คนดูครับตอนนี้คนภาคกำลังพักเบรกอยู่นะ ผมขอ อนุญาตไปพัฒนาการก่อนน้อยกอกรก่อนนะฮะ
เรียกเกือบตายแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยเป็นไรอีกเนี่ย โอ้ยเป็นไรเนี่ย
ผมหิวข้าวฮะ มาผมไปกินข้าวหน่อยนะฮะ
โอ้ย
เนี่ย
เลี้ยงยากจริงๆเลย
หิวหิวหิว
ใส่ รอก่อนดิไอเด็กนี่ ขอดูก่อนแป๊บ
แม่
รอก่อน เดี๋ยวพาไปเดินเล่น เอาไหม
ซ่อนผมดีๆนะฮะ พาไปขี้นะ พาไปชิงทองหน่อยฮะ
การเลี้ยงเด็กมันเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ทุกคนเป็นแบบนี้เหมือนทุกคนเลยนะครับ ทุกคน จะเรียกคนดูว่าอะไรดีเนี่ย
นี่เด็กกดนี่เด็กกดก่อนนะนี่
ล้างมือให้เด็ก อ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่น
นี่
ขี่มา จะให้ใช้กระเป๋าอุ้มเด็กหรือว่าจะใช้เปเด็กดี
เด็ก
โอเค เอาเปเด็กแบบนี้อะนะ
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
อ่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเล่น หรือว่าไปเที่ยวทะเลดี
ชื่ออะไรครับผม
อ๋อ อ่ะ ต้องให้อุ้มตลอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นอันตรายได้ เดี๋ยวไปไหนนะ รออยู่นี่ก่อนนะ
เด็กผมจมน้ำช่วยผมด้วยฮะ
โอ้ยกินแซนด์วิชก่อน มันดีจริงๆเลยอะ แต่ที่ไหนมันลงให้เห็นนี่เว้ย
ผมจมน้ำมาช่วยผมด้วย
โอ้ยเนาะ บอกแล้วไง ว่า ห้อง ดาวน้ำแข็ง ฮะ มาได้ไงวะ
มันมาตั้งนานแล้วพี่
รอแปรงฟันก่อน
เชง
แปรงฟันไงวะ
ไม่เป็นดึงแบบนี้มันถึงจะรวดเร็ว เดี๋ยวไหม
โอเคครับคนดูครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ คลิปหน้าอาจจะมีแสดงละครต่อนะฮะ
แหวะ แหวะ
อาจารย์
อาจารย์
แกทำไมถึง ถึงพ่นอีก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับทุกคน
ไม่ผมไป โอเค
คนดูว่ามาแล้ว วิเอ้าเด็กหาย เด็กอ้วกเหรอ ยายายา มาลูก
จะได้ยินเสียงกันหรอ
ได้ยิน
จะเลยใส่หน้าหน่อย
เดี๋ยวก็ทิ้งกลางทะเลหรอก อ่ะเดี๋ยวสอนการว่ายน้ำนะลูก เดี๋ยวขี่ตรงนี้ก่อน มา
ผมว่ายน้ำเป็นฮะ
โอเคงั้นทิ้งไว้นี่แหละขอไปทำธุระก่อนนะ ก็ไหนบอกว่าว่ายน้ำเป็นไง อ้าวหลับเฉย อาจารย์ โอ้ยต้องอยู่นิ่งๆก่อนไม่งั้นเด็กจะไม่หลับ โอเค งั้นไม่ต้องเห็นละจะขึ้นมาไหม
กินขนมหมดทำไมไม่เก็บ
แล้วใครมาร้องไห้แถวนี้วะ ว่าแต่ ตอนนี้เก้านาทีแล้วนี่ นายก็จะเป็นร่างแล้วนะ ถ้าลืมตาอีกนี่พาไปนอนกับหมานอกบ้านเลยนะ ฮะ นอน
เหงา
ข้อเสียอะไรดีวะ
สีฟ้าหาผม
คุณลืมตาเหรอ
ไม่ฮะ คุณทำผิดพลาดเองฮะ มันลืมได้แค่ครั้งเดียว
เออ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับคนดูไม่งั้นคลิปผมมันจะยาวเกิน